สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 411 ถึงตอนที่ 415 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย การโจมตีเมื่อตะกี้นี้มันรวดเร็วมาก มันคือค่ายกลวิญญาณระดับ 5 สินะ <laughs> ใช่แล้วละในเมื่อแกรู้แล้วล่ะก็ จงไปตายอย่างสงบได้แล้วสินะ มู่เฉินเดี๋ยวข้าจะรับมือกับเขาเอง เจ้าไปช่วยเหลือเฉินซางเฉิงและคนอื่นๆซะ แต่ว่า ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงข้าด้วย ข้าคือจักรพรรดิคนต่อไปของสำนักหลัวเฉินเชียวนะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าแล้วกัน เดี๋ยวข้าจะไปช่วยพวกเขาเอง ข้าไม่ปล่อยให้เจ้าไปขวางทางเขาหรอก แหเจ้ายังมีชีวิตอยู่อีกแล้วเนี่ย เอื้อ ข้ากำลังขาดคนนำทางอยู่พอดีเลย อยู่ดีๆ เจ้าก็โผล่มาอีกครั้ง ขอบใจเจ้านะ ถ้ารู้แบบนี้ข้าหนีไปเลยจะดีกว่า ช่างหน้าขายหน้าเสียจริงๆ ที่ต้องมาโดนจับอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ดูเหมือนว่าคงต้องลำบากให้เจ้านำทางแล้วละ อูเจียรู้ตำแหน่งของพวกเราได้ยังไงกันนะ พวกเจ้ากำลังส่งข่าวอะไรบางอย่างหรือเปล่า มันยังมีค่ายกลวิญญาณของอูเจียอยู่ในหมอกนี่ และตำแหน่งของพวกเราโดนควบคุมอยู่ตลอด ข้าได้สัญญาณจากอูเจียเมื่อกี้ เพื่อนำตัวเจ้าไปยังตำแหน่งที่เขาต้องการ มีค่ายกลวิญญาณซ่อนอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ นั่นไง ความแข็งแกร่งของค่ายกลวิญญาณของอูเจียทรงพลังมาก เอ๊ะ นี่มัน ค่ายกลวิญญาณแบบนี้สามารถแยกและตรวจจับเท็จได้ ข้าแนะนำให้เจ้าให้ความร่วมมือและเชื่อฟังข้าแต่โดยดีจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นความเสี่ยงก็ขึ้นอยู่กับเจ้าเองนะ เออข้ารู้แล้วข้ารู้แล้วข้าเข้าใจแล้ว เฉินซางเฉิงและคนอื่นๆอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเหรอ พวกเขาอยู่ข้างหน้าพวกเรานี้ เขาซ่อนตัวอยู่ที่ส่วนลึกของหุบเขา จริงเหรอ จริงๆจริงๆข้าไม่กล้าโกหกเจ้าอีกแล้ว ไปกันเถอะ นี่นะเหรอที่ที่เจ้าบอกมานะ ใช่พวกเขาทั้งสองอยู่ในหุบเขานี้ เส้นทางในหุบเขาค่อนข้างจะซับซ้อนและหมอกหนาเป็นอย่างมาก พวกเราจึงไม่กล้าเข้าไปแบบผีผาม ถ้าหากพวกเขาออกมาไม่ได้ พวกเราก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกัน มันคือสถานที่แห่งความตายจริงๆ ในเมื่อตอนนี้ข้าพาเจ้ามาที่นี่แล้วจะปล่อยข้าไปได้หรือยัง ฮะเจ้าว่าไงนะ ทำให้ข้าสลบก็พอนะ อย่าทำให้ข้าตายก็แล้วกัน ขั้นแรกส่งสัญญาณไปก่อนดีกว่า ดูว่าพวกเขาจะตอบกลับมาไหม อาจจะดึงดูดความสนใจของโม่หลงซีได้ด้วย ก็ยิ่งดีไปอีก นี่มันพลังวิญญาณของรุ่นพี่เฉิน มู่เฉินอย่างนั้นเหรอ ข้าเอง เยี่ยมเลย รุ่นพี่เฉินไม่เป็นอะไร รุ่นพี่เฉินเหรอ ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนที่พบเจอพวกเราเป็นคนแรก นั่นทำให้ข้าแปลกใจมากเลยนะ เจ้าล้มขุนพลหอกด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย <laughs> ฮ่าต้องขอขอบคุณหลัวหลีที่คอยหยุดศัตรูอีกคนหนึ่งไว้ให้นะ รุ่นพี่เฉิน รุ่นพี่รู้ไหมว่าหลี่สวนถงอยู่ตรงไหนอย่างนั้นเหรอ เขาเป็นอย่างไรบ้าง หลี่สวนถงอยู่ที่นี่ ตามข้ามา นี่มันพิษมังกรของมังกรปีศาจอย่างนั้นเหรอ เฮ้ เจ้ารู้จักพิษมังกรด้วยอย่างนั้นเหรอ เจ้าขุนพลหอกบอกข้าว่าเป้าหมายของโม่หลงซีในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงพวกท่าน เขายังต้องการที่จะกำจัดทีมช่วยเหลือของสถาบันนภาเหนืออีกด้วย ว่าแล้วว่าทำไมข้ากับหลี่ซวนถงถึงหนีจากพรรคพวกของพวกเขาได้ กลับกลายเป็นว่าเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาไม่ได้มีเพียงพวกเราเท่านั้น แต่ครั้งนี้รุ่นพี่หลินเจิ้นและคนอื่นๆก็อยู่ที่นี่ด้วย ถึงแม้ว่าโม่หลงสีจะได้รวบรวมผู้ร้ายที่มีค่าหัวคนอื่นๆมาข้าเกรงว่าก็คงจะต่อสู้กับพวกเขาไม่ได้หรอก แต่ข้าและหลี่ซวนถงก็ถูกพิษมังกรเล่นงานถึงขนาดย่ำแย่ถึงขนาดนี้เลยนะ รุ่นพี่มันไม่มีทางที่จะขจัดพิษนี้ออกไปเลยเหรอ พิษมังกรปีศาจสามารถรักษาได้โดยเราผู้อาวุโสแต่พวกเราไม่มีผู้อาวุโสในขณะนี้ ข้ารู้แล้วว่าทางสถาบันไม่สามารถส่งผู้อาวุโสออกมาได้ พวกนั้นจึงมั่นใจมาก ถ้าอย่างนั้นให้ข้าลองหน่อย พลังวิญญาณของข้าค่อนข้างจะพิเศษ บางทีมันอาจจะขจัดพิษออกไปได้ เอาสิ ยังไงซะก็ไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้ว เยี่ยมเลย มันได้ผล ไม่ ความเร็วมันยังช้าไป ข้ายังไม่สามารถขจัดพิษทั้งหมดได้ด้วยความเร็วระดับนี้ มันอาจจะใช้เวลาหลายวันในการขจัดพิษในตัวพวกท่าน ข้าเกรงว่าเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราคงจะตายด้วยน้ำมือของโม่หลงซือแล้วละ น่าเสียดายที่พลังวิญญาณเพลิงทมิฬของเจ้ายังไม่แข็งแกร่งเพียงพอ ถ้าหากมีพลังเพลิงทมิฬที่แข็งแกร่งกว่านี้แล้วก็การขจัดพิษคงจะเร็วกว่านี้ เพลิงที่แข็งแกร่งกว่านี้อย่างนั้นเหรอ อะไรเหรอ พลังเพลิงของเราเมื่อหลอมรวมกับของเสี่ยวจิวมันจะมีผลการขจัดพิษมากกว่านี้ไหมนะ เสี่ยวจิวบอกเราว่าหลังจากที่นางประสบความสำเร็จจากการพัฒนาร่างขึ้นมา เสี่ยวจิวยังได้กลายเป็นเพลิงอนันต์อีก นั่นมันไม่ได้หมายความว่ามันคือเพลิงที่แข็งแกร่งกว่าอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเสี่ยวจิวคือโอกาสเดียวของเราแล้ว ซ่อนตัวสมิธเลยนะ ข้าเกือบพลาดไปแน่ หลินเจินสมควรแล้วที่เจ้าคือสามขุนพลแห่งซินเตียน เจ้านี่ช่างจัดการได้ยากซะจริงๆ เสียเวลาไปมากแล้ว เราต้องรีบไปจัดการคนอื่นต่อ เฮ้ยสองคนนี้เข้าสมาธิกันแล้ว ไม่มีใครคุยกับเราเลยสินะ ไม่คิดเลยว่าความหวังที่จะขจัดพิษมังกรปีศาจจะอยู่ที่เด็กคนนี้ทำให้ข้าเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะหมู่เฉิน เสี่ยวจิ๋วไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เอ๊ะทำไมถึงไม่มีการตอบกลับเลยล่ะ เสี่ยวจิ๋วเจ้าได้ยินข้าไหม นี่เสี่ยวจิ๋ว เสี่ยวจิ๋วตื่นเร็วเข้า นี่ข้ามู่เฉินเองนะกำลังพูดกับเจ้านะ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า เสี่ยวจิ๋วเจ้าตื่นได้แล้ว หยุดเคาะได้แล้วน่ารำคาญเสียจริง ข้าก็อยู่ตลอดนั่นแหละ เพียงแค่ไม่อยากสนใจเจ้าแค่นั้น เวลาก็ผ่านไปตั้งนานแล้ว เจ้าเพิ่งจะโผล่มาเหรอคิดถึงข้าละสิ <laughs> ก็เจ้าบอกว่าเจ้าจะเข้าสู่นิทราไม่ใช่เหรอ ข้าขอโทษที่รบกวนเจ้านะ เจ้าก็จำได้นี่ ข้าคิดว่าเจ้าลืมไปซะแล้ว เฮ้ เจ้าพูดได้ด้วย ดีเลย ฮะ ข้าละขี้เกียจพูดกับเจ้าจริงๆ เอาว่ามาเกิดอะไรขึ้น ข้าอยากจะใช้เพิงอนันต์ของเจ้านะ ก็เอาไปสิ หา บ้าจริง พิษมังกรมันเริ่มจะกำเริบอีกแล้ว มู่เฉินเป็นยังไงบ้าง โอเคเลย ข้าได้เพิงที่แข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว เสี่ยวจิวเห็นด้วยที่จะให้เรายืมเพิง นางจะต้องภูมิใจแน่ นี่มันเพิงประเภทใดกัน มันมีพลังของความเป็นอมตะอยู่ด้วย มันเป็นความลับที่บอกไม่ได้นะ มาดูกันว่ามันจะช่วยขจัดพิษของรุ่นพี่ได้หรือเปล่า มันได้ผล เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย ในที่สุดพิษมังกรที่น่ารำคาญเช่นนี้ก็ถูกขจัดไปสักที ถึงแม้ว่าพิษจะถูกถอนออกไปแล้ว แต่พลังยังไม่ฟื้นฟูกลับมาแฮะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสักหน่อย มู่เฉิน รอเดี๋ยวนะ ข้าขอฟื้นฟูพลังของพวกเรากลับมาก่อน ใช่แล้วละ ครั้งนี้เราต้องประเมินเจ้าโม่หลงซื้อให้ดีๆ เอาละ รุ่นพี่ฟื้นฟูพลังกลับคืนมาเมื่อไหร่พวกเราจะไปจัดการกับเจ้าปีศาจพวกนั้นด้วยกัน คอยดูเถอะมู่หลงซื้อ พลังของพวกเขาดูเหมือนว่าจะฟื้นฟูเร็วเหมือนกัน พลังของพวกเขาน่าจะไปถึงจุดสูงสุดในครึ่งชั่วยามนี้ ในช่วงเวลาที่เรารออยู่นั่น เรามาศึกษาพิษมังกรดีกว่า เราไม่รู้ว่าพิษมังกรหรือพิษอัศนีพิษไหนจะแข็งแกร่งกว่ากัน พิษมังกรกำลังหนีอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าพิษมังกรจะไม่เท่าไหร่นี่ เราสงสัยจังว่าพิษมังกรปีศาจจะสามารถผนึกลงนิ้วของเราได้ไหม มันถูกดูดเข้าไป เราไม่คิดว่ามันจะสำเร็จนะเนี่ย อยากรู้จังว่ามันจะแรงขนาดไหน หืม เฮ้ไม่ตอบสนองเลย มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้สิ ยังไม่มีอะไรอีกแฮะ พลังแรงขึ้นกว่าเก่าเยอะเลย การเสริมพลังของผู้อาวุโสเป่ยหมิงทรงพลังเกินไปแล้ว รุ่นพี่พลังของพวกท่านฟื้นกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่เพียงแต่พลังจะฟื้นกลับมานะ มันยังเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอีกด้วย มันแน่อยู่แล้วถ้าหากสิ่งนั้นฆ่าเจ้าไม่ได้ มันจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้น พวกเราไปหาโม่หลงซือได้แล้ว เฮ้ตรงนั้นมันไม่มีรูมาก่อนไม่ใช่เหรอ ข้าเล่นพิเรนอะไรบางอย่างไปนะ ก็เลยเป็นรูแบบนั้น หยุดคุยเรื่องไร้สาระได้แล้ว ไปกันเถอะ เหลือเชื่อจริงๆ มีขุมพลังที่น่ากลัวแบบนี้อยู่ในสถาบันนภาเหนือด้วย ไม่แปลกใจเลยที่อูเจียไม่สามารถจัดการนางได้ ไม่ใช่ว่าข้าเอาชนะไม่ได้หรอกนะ แต่ข้ายังไม่อยากเอาชนะต่างหากล่ะ ข้าได้ยินมาว่าขุนพลหอกและมัจฉาแดงได้ถูกนางและนักเรียนอีกคนสังหารอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วละมันคือเรื่องจริง อีกคนหนึ่งชื่อมู่เฉิน เขาน่าจะไปช่วยเฉินซางเฉิงและคนอื่นอยู่ มู่เฉินเหรอ ชื่อนี้ฟังดูคุ้นๆนะ เรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆ เมื่อไม่นานมานี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กคนนี้ทั้งนั้น ถ้าหากเขาไม่ถูกกำจัด เขาจะต้องเป็นภัยต่อพวกเราอย่างแน่นอน เฉินซางเฉิงและหลี่ซวนถงถูกพิษมังกรปีศาจการไปช่วยมันมีแต่จะเป็นภาระ <laughs> เจ้ามู่เฉินกำลังทำสิ่งที่พวกเราต้องการเลย อูเจียแล้วมู่หลงซืออยู่ที่ไหนกันล่ะ ทำไมเขายังไม่มาอีกอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าสามขุนพลแห่งสิงเตียนน่าจะรับมือยากเอาการแฮะ แม้แต่มู่หลงซือก็ยังต้องใช้เวลาพอสมควรเลย เขาอยู่คนละระดับกับพวกเรา ข้าไม่สามารถรับรู้ถึงตำแหน่งของเขาได้เลย แต่ไม่ต้องห่วงไป เราก็แค่สนใจกับพวกที่อยู่ตรงหน้าพวกเราก็พอ ใช่แล้วละ ถ้าหากโม่หลงซือมาเมื่อไหร่ต่อให้ใครก็ไม่สามารถช่วยพวกเขาได้ทั้งนั้น นี่พวกเรายังติดต่อกับรุ่นพี่หลินเจิ้นและคนอื่นๆไม่ได้อีกอย่างนั้นเหรอ หมอกหนาๆนี่คือวิชาที่ทำให้พวกเราแยกออกจากกัน พวกเราไม่สามารถติดต่อรุ่นพี่หลินเจิ้นและคนอื่นๆได้เลย ถ้าหากไม่ใช่หลัวหลีแล้วล่ะก็ข้าเกรงว่าพวกเราคงถูกจัดการไปนานแล้วละ มู่เฉินอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเหรอ ทำไมเขาถึงได้ไม่อยู่ที่นี่กัน นี่เขาไปไหนกันนะ ทำไมไม่มาช่วยหลูหลีกัน ข้าหวังว่ามู่เฉินและรุ่นพี่หลินเจิ้นจะมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะ เอ๊ะ มีคนกำลังมา ใครกัน ข้าได้กินอาหารจานหลักไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาของหวานแล้วสินะ <laughs> ศิษย์พี่หลินเจิ้นและคนอื่นๆถูกโค่นแล้ว เป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปได้ยังไงกัน โม่หลงซือจัดการกับสามขุนพลแห่งสินเทียนด้วยตัวคนเดียวเลยอย่างนั้นเหรอ พลังของเขาแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้ว แม่นางคนนั้นเป็นใครกัน ยังมีคนที่แข็งแกร่งขนาดนั้นอยู่ที่สถาบันนภาเหนืออยู่อีกเหรอ ใช่แล้วละ มันยังมีอีกคนที่เป็นตัวปัญหา คนที่สามารถผ่านค่ายกลวิญญาณของข้าไปได้ และไปช่วยเฉินซางเชิงได้ เฉินซางเชิงและอีกคนนึงได้ถูกพิษมังกรปีศาจของข้าไปแล้ว พวกมันไม่มีปัญญาทำอะไรหรอก ไม่มีอะไรต้องกลัวทั้งนั้น พวกเราจัดการเรื่องนี้ก่อน แล้วค่อยไปจัดการกับพวกมันทีหลังก็ได้ โม่หลงซือมันวางแผนจะทำอะไรอยู่นะ มู่กูไรประโยชน์จริงๆเลยว่าผู้หญิงคนเดียวยังจัดการไม่ได้ กุยเสียงไปจัดการเขาซะ นั่นค่อนข้างจะโหดร้ายไปนะ แต่ข้าชอบวะ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> แรงดีนี่ข้าขอแรงกว่านี้อีกหน่อย ระดับถงเทียนร่วมมือกันแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมพวกเราไปช่วยหลัวลีกันเถอะ ไม่พวกเจ้าเข้ามาก็เกะกะเปล่าๆข้าจะลังพวกเขาเอาไว้เอง พวกเจ้าหาโอกาสหลบหนีไปซะ <laughs> น้องสาวเจ้าสู้จนเพี้ยนไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าเนี่ยนะจะลังพวกเราไว้ ดาบนั่น มันมีพวกขยะหน้าไม่อายอยู่บนรายชื่อผู้มีค่าหัวด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะมู่เฉินเหรอ นั่นมันเสียงมู่เฉินนี่ ในที่สุดมู่เฉินและคนอื่นๆก็มาได้สักที อะไรกัน พวกมันยังมีชีวิตอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ ลัวหลีข้าอยู่ที่นี่แล้ว เจ้าทำได้ดีมาก ที่เหลือฝากเจ้าด้วยนะ สองคนนั่นถูกพิษไปแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นไปได้ยังไง พิษมังกรปีศาจนั้นจะสามารถขับออกได้โดยระดับราชันไม่ใช่เหรอ หรือว่าสถาบันนภาเหนือส่งระดับราชันมาอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ถ้าหากพวกมันกล้าส่งระดับราชันมา พวกมันจะทำลายกฎข้อห้าม ถึงแม้ว่าพิษมังกรปีศาจจะขจัดออกได้โดยระดับราชัน แต่มันก็ยังสามารถขจัดออกได้ด้วยวิธีพิเศษเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามเกินความคาดหมายของข้าจริงๆ ที่พวกเจ้าสามารถมีวิธีขจัดพิษออกได้ มีอีกหลายสิ่งที่พวกเจ้ายังคาดไม่ถึงนะ ออร่านี่มันเฉินซางเฉิงกำลังจะเลื่อนระดับไปสู่ขั้นสุดท้ายของระดับผ่านสวรรค์อย่างนั้นเหรอ เฉินซางเฉิงสมแล้วที่เป็นนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดของสถาบันนภาเหนือ อยากเหมือนกันแฮะ ค่ายกลวิญญาณพร้อมหรือยัง